ปีโดนไปสิบสองล้าน นะคะ ตอนนี้เหลือแค่หัวมุมทองหล่อซอยหกสองคูหากับนิคมสามศูนย์สี่ตรงข้ามบิ๊กซีสองสาขาเท่านั้นเพราะมันฝืนไม่ไหวค่ะ แล้วโชคดีที่ได้มาเจอ ทเวนตี้โฟร์ คอฟฟี่ นะคะด้วยก็ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญต้องขอบคุณ แม่ทีมที่เป็นคนแนะนำคุณเจกับคุณจูน เขาเป็นคนเช่าที่ของทิพย์ทำคลับญี่ปุ่นอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบสี่ นะคะเช่ากันเช่าทิพย์มาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วค่ะทิพย์ให้เช่าอยู่เดือนละ สามแสน บาทแต่ตั้งแต่โควิดทิพย์คิดเขาแค่แสนห้า แสนห้าปีหนึ่งเราก็เลยถามว่ายังไหวไหมกับแสนห้า ถามเพราะว่าอยากจะลดให้อีก นะคะเขาก็ตอบว่ายังพอได้ค่ะเกรงใจคุณทิพย์เพราะเจ้าอื่นเขาไม่ลดให้เลยแต่คุณทิพย์ยังลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยถามว่าแล้วแสนห้าเอาที่ไหนมาจ่ายพี่เขาก็บอกว่าหนูขายตู้กาแฟค่ะพี่ เราขายตู้กาแฟอะไรจะได้เดือนละแสนห้า แต่เขาก็พูดแบบกาแฟหยอดเหรียญอ่ะพี่ได้กำไรแก้วละสิบบาท แก้วละสิบเอ่อขายแก้วละสิบบาทกำไรแก้วละห้าบาทเราก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ห้าบาทต้นทุนมันจะกินได้เหรอวะ เราก็นึกมันจะก็เฉยๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็เออถ้าไหวก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกพี่ทิพย์ลองชิมไหมเดี๋ยวเอามาให้ชิมอะไรอย่างเงี้ยคุณจูนก็โทรหาคุณเจด้วยความไวของคุณเจเอาเครื่องนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาให้อ่ะค่ะจากพระรามสามมาถึงทองหล่อค่ะขอเสียงตบมือให้แม่ทิพย์ ฮัลโหล
เปลี่ยนเสียงอันนี้
ค่ะ ซึ่งพี่มีเวลาแค่สามสิบนาที ในขณะที่คุยกันรถมารอรับแล้วต้องไปงานต่อ พอได้ชิมพนักงานเรามีสี่สิบคนที่สาขาทองหล่อซอยหกนะคะแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ร้านทำเล็บตรงข้ามร้านอาหารญี่ปุ่นตรงข้ามก็เรียกมาชิมทุกคนลงความเห็นว่าอร่อย ฉะนั้นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้ชิมขายไม่ได้ วันนี้มีใครที่มาใหม่ๆบ้างไหมคะมีไหมคะคนใหม่เยอะไหม มีสี่ห้าหกคนเนาะจะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือค่ะ ชิมถ้าชิมแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยอร่อยไหมคะที่ถามก่อน
อร่อยค่ะ
ถ้าเรารู้สึกอร่อยเนี่ยคิดว่ามันขายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ฉะนั้น ทุกคนต้องมีหนึ่งตู้ทิพย์ไม่ได้พูดเพื่อให้ซื้อหรือช่วยบริษัทขายนะคะ นี่คือความจริงของความที่คุณจะประสบความสำเร็จ ทิพย์สมัครเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาค่ะ แล้วทิพย์ซื้อสามตู้สามตู้ทิพย์ซื้อเองหนึ่งตู้น้องอีกคนมาด้วยหนึ่งตู้ คุณต้อยหมวกแดงมาด้วยเพราะห่วงว่าเราไม่สบายเพิ่งออกโรงพยาบาลจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเลยบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลแล้วพี่อยู่แถวนี้ซึ่งบ้านเขาอยู่ไม่ไกลเขาขับรถมาหาพอชิมก็ซื้อ ในวันแรกก็เปิดสามตู้คือรหัสพี่แล้วก็น้องอีกคนที่มาดูแลเรากลัวเราล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนไม่ได้มีความคิดที่จะมาซื้อตู้เลย แต่พอทุกคนชิมซื้อพร้อมกันเลยค่ะสามตู้ นะคะ ฉะนั้นตอนแรกพี่ก็มองไม่เห็น ธุรกิจเลยพี่แค่คิดว่าเอาตู้เดียวไปตั้งหน้าร้านให้ลูกน้องกดกินนะคะแต่พอคอมมิชชั่นออกจากสองตู้ที่ซื้อเนี่ยค่ะ มันจุกสมองเลยเฮ้ยตู้ละหมื่นสองกับสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดแบบนี้ นะคะ ถ้าฉันขายสิบตู้ล่ะฉันก็ได้แสนสอง วินาทีนี้จะไปหาเงินสดสดแบบนี้แล้วได้ทุกอาทิตย์ที่ไหน จะให้รวยแค่ไหนคุณก็ลำบากค่ะตอนนี้ อย่ามาแอปเลยค่ะว่าไม่มีใครเดือดร้อนทิพย์กล้าพูด จากที่คนเคยมีรายได้เดือนหนึ่ง อย่างของทิพย์ที่บอกเลยตั้งแต่ยังไม่เกิดโควิดสปาออนเซ็นหกสาขาทิพย์มีรายได้จากกำไรประมาณเดือนละล้านห้า นะคะ พอที่ไม่ได้ขายคอร์สถูกคนหนึ่งพันหกอะค่ะ สิบคนก็หมื่นหกร้อยคนก็แสนหกต่อวัน เราย่านทองหล่อเราก็จับลูกค้าเกรดพรีเมียมอยู่แล้ว มีแต่ลูกค้าต่างชาติ แล้วพอบ้านจัดสรรทุกคนถ้าทำอสังหาก็จะรู้ว่ามันกระทบ เพราะทิพย์จับกลุ่มลูกค้าโรงงานนิคมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรี ถูกไหมคะทุกคนเจอปัญหาหมดค่ะ แต่ทำไม ทิพย์ถึงมาทำธุรกิจนี้ตอนแรกก็เล่นๆนะคะไม่ได้คิดอะไรเลยแต่พอทำไปทำมาคนที่เราไปชวนเนี่ยค่ะกับ work เราก็เลยมานั่งทบทวนเราต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ไหมก็เลยเข้ามาศึกษาแบบจริงจัง พอศึกษาแบบจริงจังจะบอกเคล็ดลับให้คนใหม่ๆอย่างหนึ่งนะคะ คุณมีเงินไม่มีเงินคุณหามาเลยค่ะเงินแค่ห้าหมื่นหกเนี่ยค่ะ คุณหามาได้เลยค่ะ เหมือนคุณเอาเงินห้าหมื่นหกมาวางการันตีกับบริษัทเท่านั้นนะคะ เงินก้อนนี้ไม่ได้สูญเสียไปไหนนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะบริษัทอนุญาตให้คุณเปลี่ยนรหัสได้ถูกไหมคะถ้าวันหนึ่งคุณจะขายตู้ถูกไหมคะ คุณแค่เอาเงินห้าหมื่นหกมาการันตีบริษัท แล้วคุณก็เอาตู้เอาเครื่องมือที่บริษัทให้ไปหาเงิน มันเลวร้ายสุดวันหนึ่งยี่สิบแก้วคุณก็ยังได้กำไรวันละหนึ่งร้อยเดือนละสามพันถูกไหมคะ ขาดทุนไหมคะ คุณทำไปสิบเดือนคุณเบื่อแล้วคุณได้ไปสามหมื่น แต่ตู้ยังมีมูลค่าห้าหมื่นหกเพราะบริษัทเปลี่ยนให้ทุกๆสามปีนะคะ แล้วเครื่องมีปัญหาบริษัทซ่อมฟรีเปลี่ยนฟรีไม่ถึงสามปีถ้ามีปัญหาบริษัทก็เปลี่ยนให้ฟรี มันมีอะไรที่เสี่ยงคะ ทิพย์ทำธุรกิจทิพย์มองแบบนี้เลยค่ะความเสี่ยงไม่มีแล้วจะรออะไรคะ กู้ร้อยละสองละสามมาซื้อยังคุ้มเลยค่ะ ตบมือให้ ทเวนตี้โฟร์ Coffee ค่ะที่คิดโมเดลนี้ให้เรานะคะ ที่บอกเลยค่ะว่าอย่าคิดนาน เคล็ดลับของความสำเร็จไม่มีมาตรฐานค่ะทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ ถ้าใจเรามุ่งมั่นจะสำเร็จ อะไรก็ขวางคุณไม่ได้ แต่ถ้าใจคุณเดี่ยวเดี๋ยวถามสามีเดี๋ยวถามภรรยาเดี๋ยวหาสถานที่คุณก็เดี่ยวอยู่ตลอดชีวิตค่ะ ทำไมคนจนคนรวย ถึงเวลาต่างกัน คนรวยจะซื้อเวลาทิปซื้อเวลานะคะขึ้นทางด่วนทิปบอกคนขับรถเลยไม่ต้องกลัววนเท่าไหร่วนไปขอให้มันถึงให้เร็ว นะคะ เวลาทิปลงไปช่วยสายงานแต่ละจังหวัดของทิปอยู่ไกลมากสุรินทร์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดอุบลปราจีนระยอง ทุกคนจะรู้เลยว่า ฉันมีเวลาให้เธอสองชั่วโมง คุณเขาก็จะรวมหัวกะทิมารอเพื่อให้เราพูด ไม่ต้องบิ้วค่ะเอาความจริงคุยค่ะเวลารีคูดคนทุกคนโดนขายมาหมดแล้วผ่านการโดนขายจนเบื่อแล้วอะ ไม่ต้องขายค่ะเอาความจริงเลยว่าเรารู้สึกยังไงเราพูดอย่างนั้น ถ้าเราใส่ความจริงใจเข้าไปไม่รอดสักรายค่ะ นะคะอันนี้คือเคล็ดเลยค่ะ ทุกอย่างคือความจริงพูดกี่ครั้งมันก็คือความจริง นะคะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยถือว่าโชคดีที่ได้มารู้จักบริษัทนี้ที่ขอใช้คำนี้ไม่ได้อวยบริษัทนะคะ เพราะณขณะนี้ไม่มีโมเดลใด ที่สร้างแผนการตลาดและโมเดลแบบนี้ให้เราหาเงินได้ง่ายขนาดนี้ค่ะ ทิพย์กล้าพูดเลยนะคะยังไม่มีบริษัทไหนที่จะเทียบ ทเวนตี้โฟร์ Coffee ได้ในระบบการขายตู้กาแฟ นะคะ แล้วยิ่งมีกาแฟกัญชาออกมาอีกเท่ากับเรามีอาวุธให้คุณออกไปหาเงินนะคะ ฉะนั้นคนใหม่ๆอย่าช้าค่ะ คุณต้องมีหนึ่งรหัสก่อน เพื่ออะไรคะเพื่อต้องไปตั้งหน้าบ้านตัวเองหรือสถานที่ที่คิดว่าคุณจะชวนเพื่อนคุณมาชิมได้ เพราะเขาชิมเขาซื้อถูกไหมคะเพราะบางคนไม่มีเวลาที่จะมาบริษัท ปิดการขายที่นั่นเลยค่ะไม่ต้องมานะคะเพราะที่คิดว่าทุกคนเนี่ยมีต้นทุนทางสังคมอยู่แล้วค่ะนะคะทำไมเราไม่ใช้ต้นทุนทางสังคมเราเนี่ยไปแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนทำไมทิพย์ไม่รู้สึกผิดกับการที่จะเอาตู้กาแฟไปขายให้ใครแล้วปิดทุกคนยี่สิบตู้ยังไม่ได้ที่ปิดห้าแถมหนึ่งค่ะที่ปิดแบบนี้เลยค่ะเพราะทิพย์ไม่ต้องการให้ใครมาขายแบบหยอดเหรียญกำไรห้าบาทไม่ต้องสร้างสายงานเถอะค่ะมันไปได้เร็วกว่าแล้วมันเห็นเงินเร็วกว่าเพราะเงินแสนสำหรับพวกเราตอนนี้ถือว่ามีค่านะคะมันต่อลมหายใจ